เขาเห็นแล้วเขาติดใจครับ
ครับ อ๋อ
พวกเนี่ยมี10ต้น20ต้นเนี่ยเขามาแบ่งไปลองใช้ทดลองใช้ดูครับ
ครับ
เขาก็โอเคครับเขาก็มาแบ่งอยู่เรื่อยเลย
เลยครับ
ครับ
ก็ถือว่าพอคนงานมาเห็นก็ต้องแบ่งของเราไปใช้เพราะที่เขาใช้อยู่เดิมนั้นไม่มั่นใจซะแล้ว
แต่ ไม่มั่นใจแล้วใบไม่เหมือนผมครับ
โอ้โห
ขนาดเจอแดดตอนเที่ยงยังใบยังไม่สลดเลยครับ
ไอ้ตัวคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันไปช่วยในเรื่องของ ความเหนียวของกิ่งอะไรไหมครับเห็นว่ามีพี่นิรุตมีการดึงโยงอะไรต่างๆด้วยเนี่ย
มีส่วนครับเหนียวแล้วก็กิ่งอวบขึ้น
อวบขึ้น
แล้วต้นก็ลำต้นก็ขยายใหญ่ขึ้นเลยครับ
เหรอครับ
ครับ
และพี่นิรุตเองเห็นมีเชือกระโยงระยางสีแดงสีอะไรเนี่ยครับมันยังไงครับ
กันลมครับ
โอ้โห
โอเคนี่ลมแรงมากเลย
ลมแรงมาก
ครับ
วิธีการก็คือว่าโยงกิ่งแล้วก็ไปกันลงดิน
ครับครับ
อันนี้คือเทคนิค
ครับ
คือก็ต้องช่วยเขาอีกทีเพราะว่ากิ่งเขาเนี่ยมันมีน้ำหนักถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับเนี่ยสมมติว่าถ้ากิ่งใบอ่อนมันออกเยอะๆนี่ก็ มันกิ่งมันจะกรอบหน่อยช่วงใบอ่อนเพสลาดอะ
อ๋อ
น้ำหนักมันเยอะมันก็จะหักได้เหมือนกันครับเวลาโดนลมโดนอะไรเนี่ย
พี่นิรุตมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมครับที่จะบอกพี่น้องเกษตรกร
เวลาดึงดอกอัตรา2 ลิตรเลยครับ
อ๋อถ้าจะดึงดอก
2 ลิตรน้ำ1,000 ลิตร
เลยครับ
ครับ
อันนี้2 ลิตร
ครับ
และนี่1 ซอง
2 ซองเหมือนกันครับ
2 ซองเหมือนกัน
ครับ
ถ้าจะดึงดอกนี่คือเทคนิคของพี่นิรุตใช่ไหมครับ
ครับครับฉีดท้องกิ่ง ฮะ
อ๋อนี่เทคนิคของเราเลย
ครับครับ
แล้วดอกร่วง
แต่ต้องอากาศได้ด้วยนะครับ
ครับ
ต้องมีลม โยกนิดลมหนาว
อ๋อลมโยกหน่อยๆนึง
ครับครับแล้วก็ตันน้ำส่งไปเลย
ดันน้ำส่งเลย
ครับชั่วโมง
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวไปแล้วใช่ไหมครับ
เก็บเกี่ยวอยู่ในระยะฟื้นต้นครับ
ฟื้นต้น
ครับ
ตรงเนี้ยพี่นิรุตเทคนิคทำยังไงครับในการฟื้นต้นเนี่ย
ก็ อัตรา2 ลิตรน้ำ1,000 ลิตร ลาดโคนเลยครับ
2 ลิตรนี่1 ซอง
2 ซอง
2 ซองเหมือนกันพ่นภายใน40ต้นเหมือนกัน
ครับ
กี่วันครั้งครับ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ต่อใบหนึ่งรอบ
อ๋อใบหนึ่งรอบใบครั้งที่หนึ่งออกมา
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวพอใบชุดนี้เข้ม พร้อมที่จะปลีก็ฉีดลงดินอีกรอบนึงครับ
อีกรอบหนึ่งเอาลงดินอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วพอชุดที่2เสร็จชุดที่ 3ไม่แล้ว
ไม่แล้วครับ เตรียมเอาดอกแล้วครับ
เตรียมเอาดอกอ๋อตอนนั้นก็จะไปสูตรนู้นแล้วนะฮะเข้าเอาดอกแล้วนะครับ
ครับครับ เอาดอก
โอ้โหนี่คือเทคนิคที่พี่นิรุตบอกกันไปหมดเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ใครก็วิ่งมาหาพี่นิรุตมันจริงไหมครับ
ใช่ครับจริงครับ
ที่
มหายา
มาหาคู่หู
<laughs> ครับ
โอ้มาหาคู่หู ทั้งบ้านสนามชัยเลยก็ว่าได้
ครับครับทั้งหมู่บ้านเลยเวลาเนี้ย
ทั้งหมู่บ้านเลย
ครับครับ
พี่นิรุตครับผมถามเพิ่มอีกนิดหนึ่งเถอะนะครับต้นทุนนะในการที่เมื่อก่อนพี่นิรุตอาจจะ ใช้อะไรมาก็แล้วแต่นะครับก่อนหน้านั้นอ่ะมันเป็นยังไงครับ
มันเยอะกว่านี้ครับต้นทุนเยอะกว่านี้
ยกคนนี้นะครับ
ครับพอใช้2ตัวนี้ก็ใช้อยู่แค่2ตัวนี้เวลานี้ครับ
สองตัวนี้ และต้นทุนมันเป็นยังไงครับถ้า
มันน่าจะไปประหยัดลงมาประมาณ 30%
ประหยัดลงไปอีก 30% นะครับ
ครับครับ ครับ
แล้วมันยุ่งยากไหมครับในการทำฮะ
ไม่ครับเพราะผมใช้น้ำ1,000 ลิตรอยู่แล้วเท ให้คนงานเทไปชุดหนึ่งเลย
ครับ
ครับ
บอกเขาอย่างนั้น
แล้วมันลงครับ
ไม่ต้องลำบากยุ่งยากอะไร
ไม่ต้องลำบากเลยครับ
แล้วพวกที่เกี่ยวกับเรื่องของพวกแมลงโรคอะไรต่างๆแล้วครับ
ไม่ต้องตวง มันก็ใช้เคมีครับ
ต้องใช้นะครับเนาะ
ครับครับมันใช้เคมีช่วย
พอเรานี่ไปแล้วเนี่ยโรคแมลงมันลดไหมครับ หมายความว่ามัน
ลดครับเพราะว่าปกติผมอาทิตย์ละครั้งนะพ่นอ่ะ
เหรอครับ
ครับบางทีเนี่ยแต่สมมติว่าฝนไม่ลง มันอยู่ได้เป็นครึ่งเดือนนะครับครึ่งเดือนฉีดทิ้งแต่ถ้ามีฝนหาฝนนี่ก็10
อ๋อ อ๋อ
วันครั้งครับเพราะว่ามัน โดนฝนล้างไปมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ครับ
ช่วยมันบ่อยนิดนึง ครับ
แล้วก็พี่แตกต่างไหมครับในเรื่องของเวลาที่เราใช้ ประเภทอื่นกับเนี่ยความแตกต่างที่เห็นชัดที่สุดเลย ช่วยขีดเส้นใต้ให้ผมหน่อยนะครับ
มันถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมันต้องใช้หลายตัวบวกกัน
อ๋อ
มากกว่า3
เหรอครับ
ตัวนี้2ตัวครับ อยู่เลย
สองตัวนี้อยู่เลย
ครับดีเลยครับ
โอ้โหก็หมายความว่าเทคนิคอีกอันคือลดความยุ่งยากต่างๆนะครับ
เวลา เล่งสีเนี้ยก็ไม่ต้องใช้ตัวอื่นใช้ตัวนี้ครับ
อ๋อนี่เทคนิคเร่งสีอีก
เล่งสีครับช่วยได้
เร่งสีก็ช่วยได้อีก
ครับ
มันยังไงครับสีเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ใช้
มันจะต้อง100นิดๆ105 วัน110 วันพอใช้ตัวนี้100 วันพอเขาเอาได้แล้วครับ
อ๋อเพราะมันไปเร่งแก่ถูกไหมครับ
มันเล่งสีเล่งความหวาน
เร่งสีด้วยเร่งความหวานด้วย
ครับครับ